สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดิฉันจิดาภาพันทองนะคะ ทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะ วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาพบกับอีกหนึ่งเทคนิควิธีดีๆในการปลูกข้าวลอยน้ำนะคะ หนึ่งการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสของพี่น้องเกษตรกรค่ะ เป็นองค์ความรู้ดีๆจากคุณสุพันธ์เมธสารนะคะ ตอนนี้อยู่กับดิฉันแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะพี่
อืม การ
การปลูกข้าวในน้ำ
ในน้ำเนี่ย
สิ่งที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้างคะ
พูดถึงถ้าเราจะปลูกในภาชนะ
จ้ะ
ลอยแพ
จ้ะ
นะฮะเราก็ อย่างน้อยเราก็เตรียมกล้าพันธุ์ก่อนนะการทำ
ค่ะ
ปลูกอะไรก็แล้วแต่มันต้องเตรียมกล้าก่อนนะ เตรียมกล้านะเราก็ตกกล้าไว้
ค่ะ ค่ะ
นะตกกล้าบนแพเนี่ย
ค่ะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยนะ
จ้ะ
อ่าคือการเตรียมกล้าพอเตรียมกล้าเสร็จแล้วเราก็เตรียมวัสดุ นะวัสดุที่มี นะที่จะใช้แบบภาชนะลอยน้ำก็คือแบบเนี้ยนะ
กระถางพลาสติก
กระถางพลาสติกโปร่งๆใช่ไหมโปร่งๆแล้วเราก็เก็บวัชพืชท้องน้ำเนี่ยมาใส่
จ้ะ ค่ะ
ใส่ไปเก็บไปเพื่อเป็นอาหารของพืช
ค่ะ
และเพื่อเป็นการเขาเรียกอะไรทำความสะอาดแม่น้ำด้วยซ้ำไป
ค่ะ
วัชพืชต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ
มีผักตบชวาอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
เราก็เก็บมาแล้วเราก็ใส่ลงไป
ค่ะ
นะใส่ลงไปแค่เนี้ย สองส่วนในภาชนะหนึ่งส่วนเนี่ยนะ
ค่ะ
ในภาชนะเนี่ยเราเราใส่วัชพืชไปสองส่วน
จ้ะ
อ่าแล้วก็นำเลน
ดินเลน
ดินเลน
ค่ะ ดินเลนมาใส่ให้เต็มเหรอคะ
อ่า ดินเลนท้องน้ำเนี่ยนะ
จ้ะ
ก็เรามาใส่ไปอีกส่วนหนึ่ง
จ้ะ
นะฮะใส่ไปอีกส่วนหนึ่ง เพื่อให้มันมิดหญ้าเพื่อให้เป็นต้นข้าวเกาะได้นะ
อืม จ้ะ
เพื่อต้นข้าวเกาะได้ แค่นี้นะ
อืม
แค่นี้แล้วเราก็เอาต้นกล้าที่เราเตรียมไว้เนี่ย สูงประมาณเนี่ยอายุประมาณสิบห้าวันเนี่ยนะ
ค่ะ
สิบห้าวันแล้วเราก็ดำลงไปสองต้นก็ได้นะ
อืม
สองต้นสามต้นเนี่ยเราก็ดำลงไป
ค่ะ
เนี่ยดำลงไปในใจกลางนี่นะ
ค่ะ
อ่า ดำลงไป เอาไปลอย นะเอาไปลอยไว้ในในแพที่เราเตรียมไว้นะ
อืม แพที่เราเตรียมไว้ก็ไม่ยากใช่ไหมคะใช้แค่ไม้ไผ่
ไม่ยาก ไม้ไผ่นะเอาไม้ไผ่มาเรียงเรียงเรียงกันแล้วก็
จ้ะ
ขวางอันนึงผ่าขวางอันนึง
จ้ะ
พอดีช่องที่ลงไปแบบเนี้ย
จ้ะ
นะให้เขาไปลอยอยู่ในน้ำ
จ้ะ
แค่นั้นก็จบแล้ว
เสร็จแล้วก็ไม่ต้องดูแลรักษาใดๆทั้งสิ้น
ไม่ต้องก็ไว้ดูคอยสังเกตละนะต่อจากตรงนี้ไป
ค่ะ
นะพอเราไปลอยแล้วเราก็คอยสังเกตว่า ข้าวของเราเนี่ย มีศัตรูพืชไหม
จ้ะ
อ่ามีศัตรูพืชมารบกวนไหมไอ้
ถ้ามี
ถ้ามีเราก็ไปกดแผล
กดแพให้จมน้ำ
เอาข้าวให้จมน้ำลงไป นะ
อืม
พวกศัตรูพืชก็คือพวกแมลงพวกเพลี้ยอะไรจักจั่นหนอนกออะไรเนี่ย
จ้ะ
มันก็จะไปเป็นอาหารของปลาไป กดไปประมาณสัก
เออ
ยี่สิบนาที
จ้ะ
นะทั้งแพนะนะกดลงไปจม
มันก็จะหายหมดเลย
หายหมดเลยเป็นอาหารของปลาหมด
อ๋
นะ ปลาจะไม่มาสนใจข้าวเราหรอก
ค่ะ
แล้วหนอนมันอร่อยกว่าใช่ไหมมันก็ไปกินหนอน
เออ
เราก็ไม่ต้องใช้ยาใช่ไหม
ค่ะ
เราไม่ต้องใช้ยา
อ่า
นี่ก็
นี่คือเป็นเทคนิคง่ายๆในการปลูกข้าวจมน้ำ
ง่ายๆนิดเดียวเอง ไม่มีอะไรยุ่งยากอ่า
ลอยน้ำ ปลูกข้าวลอยน้ำ เพราะฉะนั้นเวลาจะเกิดอุทกภัยใดๆก็ไม่กลัว
ใช่
เพียงเท่านี้
นาเราก็ลอยอยู่
อ่า
นะ
ค่ะ ปลอดสารพิษด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์
นะ ปลอดสารพิษด้วยเราไม่ต้องใช้
ใช่ค่ะ หลังจากที่เราไปลอยน้ำแล้ว เราก็คือ
อ่า รอ
ปล่อยไปเลยตามธรรมชาติ
ปล่อยจนกว่าเขาจะออกรวง
อ่าค่ะ
รอวันเก็บเกี่ยวเท่านั้นเอง
เหมือนอย่างต้นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่นี่ก็ใกล้เกี่ยวแล้วนะ
อืม อันนี้เป็นข้าวพันธุ์
หอมปทุม
หอมปทุมระยะเวลาก็คือเท่ากับปลูก
หอมปทุม ร้อย ร้อยสิบวันร้อยยี่สิบวันเท่ากัน
อ๋อ เท่ากับปลูกข้าวปกติ
หรือจะไวๆนิดนิดนึง
ไวกว่านิดนึง
เพราะในแม่น้ำเนี่ยมันความอบอุ่นมันมากกว่า
จ้ะ
ความสมบูรณ์มากกว่าพื้นนาใช่ไหม
จ้ะ
รู้สึกว่าเขา การพัฒนาการเขาจะดีกว่าด้วยซ้ำไปนะที่สังเกตอยู่ว่า
อืม ค่ะ
มันจะไวกว่าบนพื้นดิน
ค่ะ
ช่วง
ที่สำคัญคือต้นทุนต่ำปลอดสารพิษ
อ่าใช่ทุก
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมนะคะ คลิปดีๆได้ผ่านทางเว็บไซต์ rakbankerd ดอท คอม ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ